สวัสดีครับทุกคนจะมาพูดถึงประกันสุขภาพมาตรฐานใหม่ที่มีผลบังคับใช้มาประมาณ2ปีแล้วนะครับประกันมาตรฐานใหม่กับเก่าต่างกันยังไงแล้วเรื่องที่จะให้ผู้ประกันร่วมจ่ายนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้ดูคาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์การทําความเข้าใจที่มาที่ไปของประกันสุขภาพเรื่องสัญญาสุขภาพแล้วก็จะได้ตัดสินใจทํากันได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าประกันสุขภาพเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับอันนี้อ้างอิงจาก วารสารของคอปพอนะครับเป็น OIC Magazine เป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างกระชับแล้วก็อยากจะทำให้ทุกคนเข้าใจหลักการของประกรันสุขภาพดีขึ้นนะครับมาดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับเมื่อวารสารเล่มนี้ออกมาตั้งแต่สมัยดรสุทธิพลทวีเชการเป็นเลขาธิการออคอพอนะครับท่านก็ได้ดําเนินการเรื่องนี้มานะครับมาดูครับเขาบอกว่าประกรันสุขภาพเนี่ยเป็นประกรันภัยที่เน้นด้านสุขภาพเนาะมีความคุ้มครอง ซึ่งประกันสุขภาพที่ผ่านมาเนี่ยมีปัญหาที่สําคัญดังนี้นะครับก็คือในส่วนแรกเนี่ยเกี่ยวข้องกับผู้ประกันภัเนี่ย ก็คือเกี่ยวข้องกับชาวบ้านธรรมดาาอย่างเราเนี่ยนะครับทำประกันสุขภาพไปแล้วพอเคลมมากปีต่อไปบริษัทไม่รับเฉยปฏิเสธไม่รับเฉยนะครับอันนี้ก็เป็นในอดีตที่ผ่านมานะครับสัญญาที่เกิดก่อนปี65ปีหนึ่งกันยายนหกห้าเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเพราะว่ากฎหมายไม่ได้บังคับไว้นะครับว่าห้ามปฏิเสธลูกค้านะครับส่วนในส่วนลูกค้าเองก็เบิกค่้ใช้เกินความจําเป็นทางด้านการแพทย์นะครับบางทีป่วยเล็กน้อยพอที่จะอยู่บ้านได้ก็พยายามจะ ไปนอนโรงพยาบาลกันซึ่งก็ไม่ผิดเนาะเพราะเรามีสิทธิก,ก็อยากจะใช้สิทธิ์แต่บางทีสิทธินั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับภาษาอังกฤษเรียกซ m p l e d i ด e ซ s e เนี่ยซึ่งก็เป็นปัญหากันระหว่างโรงพยาบาลลูกค้าแล้วก็ตัวแทนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าการที่จะนอนโรงพยาบาลได้นั้นหมอจะสั่งแอดมิดหรือไม่นั้นมีเงื่อนไขอย,อย่างไรนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในในช่วงต่อไปนะครับอีกอย่างนึงก็คือคนเราเนี่ยไม่ช่วยทาประกันสุขภาพกันเวลา ร่างกายแข็งแรงมักจะมาทําตอนเจ็บป่วยแล้วนะครับซึ่งมันก็ทําให้การเข้าถึงประกันสุขภาพเนี่ยมันยากนะครับเพราะว่ามีโรคประจําตัวแล้วถึงจะมาทํากันนะครับอันนี้ก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ประกันหรือว่าชาวบ้านอย่างเราๆนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทประกันและวินาศภัยก็คือมีการจ่ายสินไหมทดแทนที่แตกต่างกันนะครับมีการจ่ายสินไหมทดแทนที่แตกต่างกันแล้วก็ไม่ไม่การันตีการรับประกันก็ที่พูดถึงไปเมืม่อสักครู่นี้ครับก็คือไม่ต่อสัญ,ญญาในปีต่อไปนั่นเองปัญหาอีกอันหนึ่งก ขึ้นคือโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็ราคาค่ารักษาเนี่ยค่ายาค่าหมอค่าอะไรต่างเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็ขาดกลไกในการควบคุมเรื่องราคานะครับอันนี้อันนี้สําคัญตรงนี้ตรงนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับตราเงินเฟ้อสูงขึ้นแล้วก็ขาดกลไกในการควบคุมเรื่องราคา ก็ทาให้เบี้ยประกันจเมตาสูงขึ้นนะครับอันนี้คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนะครับต่อไปครับในส่วนของเนื้อหาเมื่อกี้พูดถึงปัญหาของลูกค้าของผู้ประกันของคนซื้อประกันไปแล้วปัญหาของบริษัทไปแล้วแบบนี้ก็มีปัญหารวมๆกันก็คือทั้งคนซื้อและคนขายนะครับก็คือปัญหาในส่วนของเนื้อหาของสัญญาประกันภัยนะครับในที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็มันไม่ทันสมัยกับวิวัฒนาการทางด้านการแพทย์นะครับมีความแตกต่างกันอย่างที่บอกฮะวินาศภัยกับประกันชีวิต มันสัญญาณครอบคุมไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ชาวบ้านปวดหัวในการที่จะเปรียบเทียบนะครับดังนั้นในการแก้ปัญหาก็คือเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในเรื่องของหลักการประกันสุขภาพแล้วก็เพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะครับแล้วก็มีความชัดเจนในหลักเกณฑ์แล้วก็ให้สอดคล้องกับวิวัฒนาการทางด้านการแพทย์เนี่ยก็ทําให้อปพเขาออกมาตรฐานใหม่มาบังคับใช้กับบริษัทประกันนะครับตรงนี้นะฮะโดยกาหนดไงฮะกำหนดให้ ประกันวินาศภัยและประกันชีวิตนะมีมาตรฐานเดียวกันครับตรงนี้นะจึงออกเป็นประกันสุขภาพมาตรฐานใหม่ออกมานั่นเองนะครับมาดูกันต่อครับอันนี้ก็คือภาพรวมนะฮะภาพรวมเป็นเกินนำแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูรายละเอียดต่างกนะัน นในสัญญาประกันสุขภาพมาตรฐานใหม่เนี่ยหลังจากคพพกำหนดเป็นเงื่อนไขให้บริษัทต,ต่างๆเนี่ยทำสัญญาให้เป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์กับประชาชนนะครับมาดูว่าประโยชน์ที่ว่านั้นน่ะมันจะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือสามารถวิเคราะห์และเบี่ยประกันและผลประโยชน,ใน์ในในปมทันเนี่ยได้ได้ง่ายขึ้นตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะครับดูว่าบริษัทไหนให้ประโยชน์อย่างไรเนี่ยง่ายขึ้น2นะครับก็ทําให้บริษัทประกันมีการแข่งขันกัน นะครับสามก็คือในการเบริกจ่ายเนี่ยง่ายขึ้นแล้วก็โปร่งใสขึ้นนะครับสี่ก็คือประกันสุขภาพมีความต่อเนื่องนะฮะมีคำว่ามีความต่อเนื่องก็คือบริษัทบอกเลิกสัญญาได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือลดข้อร้องเรียนในการที่ลูกค้าอ่าจะไปร้องขอพอว่าถูกบอกเลิกสัญญานั่นเองนะครับสามมีมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนในการปรับเพิ่มเบี้ยลดอะไรต่าง นะฮะเดี๋ยวก็จะพูดในตอนต่อๆไปนะครับ6มีแนวทางเป็นมาตรฐานเดียวกัน7ก็คือสอดคล้องกับวิวัฒนาการทางด้านการแพทย์ในปัจจุบันนั่นเองนี่ก็คือประโยชน์ของการทําคู่มือประกันแบบมาตรฐานใหม่นะครับยอดห้าหกเข้อแล้มาดูกันว่ามีเงื่อนไขสําคัญอะไรที่เราต้องสนใจบ้างนะครับมาดูข้อแตกต่างสัญญาประกันสุขภาพเนี่ยนะครับมันก็จะมีหัวข้ออยู่ประมาณ2อสหัวข้อที่ที่เราต้องทําความเข้าใจกันนะครับหัวข้อแรกก็คือเรื่องตารางผลประโยชน์นะครับ ตามผลประโยชน์ก็อย่างที่พูดไปแล้วนะครับในอดีตเนี่ยมันมันไม่เหมือนกันระหว่างบริษัทประกันชีวิตกับวินาศภสยเนี่ยกำหนดเงื่อนไขไม่ไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็คือสัญญาแบบเดิมนะครับต่อมาก็คือถ้าเกิดพอเขาทําเป็นมาตรฐานใหม่แล้วเนี่ยมันจะกระชับและง่ายขึ้นเป็นประโยชน์ประชาชนนะครับก็คือกําหนดเป็นเขาเรียกอะไรกำหนดมาตรฐานเพราะว่ามี13หมวดเหมือนกันหมดทุกบริษัท นะครับ13หมวดก็คือเป็นเรื่องของผลประโยชน์ทําให้เปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นว่าบริษัทไหนจะให้ประโยชน์ได้คุ้มค่างเงินที่ซื้อประกันสุขภาพไปนั่นเองนะครับาละครับต่อไปคือเรื่องของคํานิยามคํานิยามก็คือความหมายของคํานั่นเองนะครับที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาแรกก็คือเรื่องคําว่าการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับมันมีปัญหาก็คือการนับเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะฮะบ,บางบริษัทก็นับจากเข้าโรงพยาบาลวันแรกนะครับบางบริษัทก็ นับตั้งแต่ออกโรงพยาบาลครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ยนะฮะเรื่องของระยะเวลา90วันเนี่ยมันมีปัญหานะครับการเข้าโรงพยาบาลเนี่ยถ้าเกิดเข้าๆออกๆเนี่ยถ้ายังไม่พ้น90วันเนี่ยเขาถือว่าเป็นการบาดเจ็บเป็นการเจ็บป่วยครั้งเดียวกันนะครับไม่เกิน90วันเนี่ยเป็นบาดเจ็บครั้งเดียวกันแต่ว่าการนับที่ผ่านมาเนี่ยการนับของบริษัทต่างๆไม่เหมือนกันนะครับนี่ก็คือสัญญาแบบเดิมนะฮะสัญญาแบบเดิมแล้วก็มาตรฐานทางด้านการแพทย์ก็ไม่ชัดเจนนะครับการผ่าตัดอะไรต่างๆก็ไม่ชัดเจนนะฮะนี่เป็นเรื่องเ่กา มันปัญหาเก่าที่ค้างอยู่อะพอเขากําหนดใหม่ปุ๊บเป็นยังไงครับมาตาใหม่ก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับก็คือนับกันง่ายๆเลยว่าการเข้าพักรักษาตัวในครั้งใดครั้งหนึ่งเนี่ยนับตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับเรียกว่ามาตรฐานในการเข้าพักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครั้งใดครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็จำไว้นะครับการเข้ารักษาตัวแล้วนับตั้งแต่วันที่ออกจากโรงพยาบาลครั้งสุดท้ายถ้าเราต้องไปเข้าอีกป่วยอีก ยังไม่เกิน90วันถือว่าเป็นครั้งเดียวกันอันนี้มาตรฐานใหม่ที่เขบังคับมาทุกบริษัทเหมือนกันหมดนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของมาตรฐานใหม่มาดูกันเรื่องของความจําเป็นทางด้านการแพทย์อันนี้ข้อน,นี้สําคัญนะครับหมายถึงอะไรครับหมายถึงความจําเป็นที่เราจะต้องแอดมิดเป็นผู้ป่วยในเนี่ยต้องมีมาตรฐานนะครับมาตรฐานที่จะพูดถึงก็คือ ต้องมิใช่เพื่อความสะดวกของผู้เอาประกันหรือครอบครัวของผู้เอาประกันหรือความต้องการของโรงพยาบาลเพียงอย่างเดียวนี่ข้อนี้สําคัญนะครับหมามถึงว่าต้องมีความจําเป็นทางด้านการแพทย์จริงๆว่าจะต้องแอดมิสต้องเข้ารักษาตัวจริงๆนะครับนะฮะว่าถึงจะเข้ารักษาได้อันนี้สําคัญนะฮะนิยามของความจําเป็นทางด้านการแพทย์ดูไว้นะครับต้องป่วยจริงต้องมีความมีความจําเป็นนะฮะไม่ใช่ว่ารู้สึกอยากไปนอนก็ไปนอนได้นะฮะอันนี้คือความจําเป็นด้านการแพทย์มาอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องของการผ่าตัด เรื่องของการที่ว่าไม่ต้องอะไรเดยเคสในอดีตนะครับก็คือในอดีตเนี่ยกำหนดไว้21โลกเรื่องของการไม่ต้องนอนไม่ต้องเข้าไปเป็นผู้ป่วยในแต่ว่าบริษัทก็จ่ายค่ารักษาให้นะครับในอดีตก็เขียนเป็น De เดย์เคส21โลกนะครับแต่ปัจจุบันก็ไม่ได้กําหนดเป็นเดย์เคสแล้วก็จะเขียนไว้แค่เป็นเด y s เ r ลเจอรีแทนก็คือการผ่าตัด ที่การรักษาโดยไม่ต้องเข้าเป็นผู้ป่วยในแทนนะครับอันนี้ก็คือมาตรฐานใหม่นะครับมาดูอีกหัวข้อหนึ่งอันนี้หัวข้อนี้สําคัญนะครับก็คือข้อกําหนดทั่วไปอ่าอันนี้จะเป็นประโยชน์สําคัญนะครับสําหรับอ่าผู้ประกันหรือลูกค้าประกันสูงภาพเลยนะครับก็คือเรื่องของการอะไรฮะเรื่องของการต่อสัญญาเมื่อครบรอบปีกรมธรรมนั้นเองในอดีเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการเคลมเนี่ยบริษัทประกันต่างๆก็ ที่มีแนวโน้มจะต้องรักษาต่อเนื่องอะไรไปเนี่ยปีต่อไปเนี่ยบริษัทประกันก็จะปฏิเสธนะครับปฏิเสธการต่ออยุสัญญานะซึ่งซึ่งซึ่งมันทำให้เกิดข้อร้องเรียนนะฮะถูกปฏิเสธแล้วก็มีข้อร้องเรียนกับคอพ็ออปจำนวนมากนะครับนี่ในอดีตนะครับสัญญาแบบเดิมนะฮะเพราะว่าอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เป็นปัญหาก็คือสภาพที่เป็นมาก่อน การทําประกันเนี่ยแต่แต่ละบริษัทกําหนดไม่เหมือนกันนะะกำหนดไม่เหมือนกันมันก็เลยเป็นปัญหาในการพิจารณารับประกันพิจารณาในการจ่ายสินไหมก็ทําให้ประชาชนเดือดร้อนจํานวนมากนะครับน,นี่คือสัญญาแบบเดิมมาดูครับข้อกําหนดแบบสัญญามาตรฐานใหม่อ่านี่อันนี้เป็นควา,ามรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับพอมาตรฐานใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาก็ปรับแก้ฮะปรับแก้ให้มีควา,ามชัดเจนขึ้นนะฮะมีควา,ามเหมาะสมและเป็นธรรมกับลูกค้า กับผัวกันมากขึ้นนะครับนั้นที่สําคัญคือการต่อ,อยุสัญญานะครับบริษัทจะปฏิเสธการต่อ,อยุสัญญาไม่ได้นะครับจะปฏิเสธได้จะปฏิเสธได,ได้ก็ต่อเมื่อเข้าเงื่อนไขสามหัวข้อนี้เท่านั้นนะครับเพราะนั้นทุกคนต้องจําให้ดีนะครับบริษัทจะบริษัทจะไม่ต่อสัญญาไม่ต่อ,อยุสัญญากรณีเข้าเกณฑ์กรณีใดกรณีหนึ่งดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือนี่นะฮะมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือมีหลักฐานว่าไม่แถลงความจริงตอนทําประกันถ้าเกิดเราไม่บอกความจริงว่าเราเคยมีประวัติอะไรเงี้ยนะฮะถ้าบริษัททราบปีต่อไปบริษัทมีสิทธิ์ไม่ต่อสัญญาได้นะครับบอกเลิกบอกล้างได้นะฮะสองก็คือเรียกร้องผลประโยชน์เรียกร้องผลประโยชน์ที่เกินความจําเป็นโดยไม่มีความจําเป็นทั้งด้านการแพทย์นะครับอันนี้ก็คือสําคัญนะฮะคือบางทีก็มีข่าวอยู่บ่อยนะครับ กลัวประกันหัวกับหมอกับโรงพยาบาลแล้วก็ไปเบิกค่าใช้จ่ายในการรักษาอันนี้ถ้าเกิดว่าเข้าเงินไขนี้บริษัทปีต่อไปบริษัทก็ไม่ต่อสัญญาได้นะครับสามก็คือผลประโยชน์ค่าชดเชยในการนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลหากมีผลประโยชน์ค่าชดเชยจากการนอนพักร,รักษาตัวในโรงพยาบาลรวมกันทุกบริษัทเกินกว่าไรายได้ที่แท้จริงอันนี้ก็จะถูกบอกเลิกสัญญามกันนะครับไม่ต่อสัญญาสำคัญนะครับก็คือ บางทีหลายคนก็ไปซื้อประกันหลายๆบริษัทนะครับตัวเองมีรายได้อาจจะวันแล้วไม่ถึงไม่ถึงหมื่นแต่ว่ารวมกันหลายบริษัทค่าชดเชยนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนได้เป็นหมื่นเนี่ยถ้าบริษัทตรวจพบก็สามารถที่จะไม่ต่อสัญญาได้นะครับเพราะฉะนั้นการไม่ต่อสัญญาของบริษัทประกันมีอยู่เงื่อนไขสามข้อนะครับเข้าข้อใดข้อหนึ่งก็ปีต่อไปก็จะไม่ต่อแล้วนะครับอันนี้ก็สําคัญนะครับเป็นเป็นความรู้ที่สําคัญตรงนี้นะฮะอันเนี้ยมาเข้าเงื่อนไข ที่พูดกันทั่วไปแล้วนะครับก็คือเรื่องอะไรฮะเรื่องโควเปเมนต์นะครับกับซิมเพิลดีซีนี่แหละครับว่าเป็นยังไงนะฮะก็บอกว่าการต่ออายุเนี่ยบริษัทจะงสงวนสิทธิ์อ่าน,นี่กฎหมายห้ามบริษัทปฏิเสธการต่อสัญญานะครับแต่การต่อสัญญาเนี่ยบริษัทมีสิทธิ์นะครับบริษัทจะสงวนสิทธิ์นี่สงวนสิทธิ์ในการกําหนดเงื่อนไขให้ผู้อประกันกําหนดเงื่อนไขนะครับ กำหนดเงื่อนไขกำหนดเงื่อนไขให้ผู้อประกันเนี่ยร่วมจ่ายหากมีการเคลมที่สูงเกินฝ่า400%นี่400%อยู่ตรงนี้นะครับเกินฝ่า400%ขยายใหญ่ๆหน่อยให,ให้ดูบริษัทจ,จะสงวนสิทธิ์ในการที่มีเคลมลอสเรชนะครับเกินกว่า400%นะครับเดี๋ยวอธิบายรายละเอียดต่อไปอน,นี่สำคัญแล้วครับเรื่องโคพเปเมนท์ที่พูดกันในปัจจุบันมากมายนะครับมาดูครับมาดู ที่เป็นปัญหาข้างในอดีตและปัจจุบันนะครับมาดูปัญหาครับมาดูข้อกําหนดกันนะครับนะรบ,บางคนเนี่ยเป็นปัญหาว่าฉันมีประกันแล้วเป็นนอนโรงพยาบาลทําไมหมอไม่ให้นอนนะครับก็หมอไม่ให้นอนเขาก็มีมาตรฐานของเขาหรือบางทีทางโรงพยาบาลก็จะบอกลูกค้าว่าผู้ประกันว่า โรงพยาบาลให้นอนได้นะแต่ไม่แน่ใจว่าประกันจะจ่ายหรือเปล่าออันนี้ก็เป็นปัญหาของทางระบบนะครับทันทีที่หมอพูดแบบนั้นโรงพยาบาลพูดแบบนั้นนะครับตัวแทนก็จะเดือดร้อนทันทีนะฮะในการถูกตําหนิว่าจะทาทาไมประกันทําแล้วนอนโรงพยาบาลไม่ได้นู่นนี่นั่นนะครับอะมาดูกันนะครับเพื่อลดเพื่อทําความเข้าใจร่วมกันจะได้ไม่เป็นปัญหาอ่าในการที่จะต้องมาถกเถียงกันในเรื่องทําไมหมอจะไม่ให้นอน เมื่อไปโรงพยาบาลนะครับมันมีเงื่อนไขอยู่นี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการที่จะเป็นผู้ป่วยในได้นั้นจะต้องมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับก็มีข้อกําหนดอยู่นะครับข้อกําหนดหรือหลักเกณฑ์ในการพิจารณากลุ่มโรคนะครับพร้อมกับสัญญาณชีพและข้อมูลทางคลินิกอื่นๆที่สามารถรักษาตัวเป็นผู้ป่วยนอกได้นั่นหมายความว่าถ้าอยู่ในเงื่อนไขตรงเนี้ก็คือเราไม่ได้แอดมิดนะครับเราจะไม่ได้แอดมิดนะครับมีอยู่9้าโรคด้วยกันนะฮะเ้าโรคมีอะไรบ้างครับ ก็มีโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนไข้หวัดใหญ่ท้องเสียเวียนศีรษะไข้เป็นไข้ไม่รู้สาเหตุปวดหัวกล้ามเนื้ออักเสบภูมิแพ้รคกระเพาะอาหารอักเสบหรือกดไหลย้อนเนี่ยนะครับก็คือกาโรคเนี่ยส่วนใหญ่จะคนส่วนใหญ่ก็จะไปแอดมิดกันอยากจะไปนอนโรงพยาบาลกันแต่ว่าอ่าอะไรอะเขาเรียกอะไรถ้าไม่มีมันไม่ใช่ถ้าพูดยังไงดี เก้าโลกนี้นะครับในเก้าโลกนี้ถ้ามันก็ต้องพิจารณาประกอบข้อมูลทา,ทางคลินิกด้วยนะครับประกอบยังไงครับนี่ครับข้อมูลทางคลินิกก็อยูด่ด้านขวามือเนี่ยนะฮะก็คือเกิดว่าไข้ไม่ถึงสามเก้าชีพจรการหายใจความดันกระบวนตัวล่างไม่อยู่ในเกณฑ์เนี่ยก็ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องนอนในในในเกณฑ์ที่เป็นอันตรายเนี่ยเขาก็ไม่ให้นอนนะครับระดับออกซิเจน ไม่ถึงได้เจณมากกว่า9ก็ก็ไม่ได้นอนนะครับที่สำคัญเนเวลาไปหาหมอเนี่ยหน่งถึงิเนี่ยปวดประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเราตอบว่าน้อยกว่าเจก็ไม่ได้ไม่ได้แอดมิดนะครับอันนี้คือปัญหาของการถกเถียงกันที่ผ่านมานะครับนะก็เ,เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่ทําให้เกิดเงื่อนไขในการที่จะให้ผู้ประกันร,ร่วมจ่ายมานะครับอันนี้ก็ถ้า2ออันนี้รวมกันเนี่ยมันก็ ไม่สามารถแอดมิดได้นะครับโรคที่สามารถรักษาแบบผู้ป่วยนอกได้และมีข้อมูลทางคลินิกที่รักษาแบบผู้ป่วยนอกได้ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโรคนะครับทางขวามือนี่ก็จะเป็นข้อมูลทางคลินิกนะครับอ่พอประกอบกันเสร็จก็คือเป็นผู้ป่วยนอกได้นะครับไม่ต้องแอดมิดนะครับการที่เราให้แอดมิดก็จะไม่ได้ป่วยหนักไม่ได้แอดมิดก็จะเป็นประโยชน์กับตัวผู้ประกันหรือว่าตัวกับลูกค้าเองนะครับมาดูครับว่าเป็นยังไงนะการที่นา การเจ็บป่วยเล็กน้อยุไปซิมเพิลดีซีจะต้องได้วิดการได้รับการวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคใดโรคหนึ่งและต้องไม่มีภาวะแทรกซ้อนตามข้อหนึ่งและต้องเข้าเกณฑ์ข้อมูลทางคลินิกข้อ2ทุกข้อ,อน,นี้พูดไปแล้วนะครับอ่าอันนี้มามาถึงสําคัญสําคัญนะครับตรงนี้ทุกคนต้องจําเงื่อนไขนี้นะถ้าเกิดว่าเราเข้าราาักษาตัวแบบแตัดเจ็บเล็กน้อยบ่อยๆเนี่ยต่อไปเนี่ยปีต่อไปมันจะมีเรื่องของการโคเปเมนต์ก็คือผู้เอาประกันต้องมีส่วนร่วมจ่ายนั่นเอง นะครับตรงนี้นะมีการเคลมซิมเพิลดีซีซิมเพิลดีซีก็คือโรคก,ก้าวโรคนะบาดเจ็บลบไว้นู่นนี่นั่นนะครับผู้ป่วยในมากกว่า3ครั้งนี่สำคัญอยู่ตรงนี้มากกว่า3ครั้งและมีลอสเลโชเกิน200เปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าบาดเจ็บเราเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยไปรักษาตัวอสามครั้งขึ้นไปแล้วก็มีลอสเลโชสองร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าสองร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าไงนะครับก็จะต้อง ปีต่อไปเนี่ยเราจะต้องร่วมจ่ายแล้วนะครับสาคัญตรงนี้ามาดูครับสัญญามาตรฐานสุภาพใหม่เนี่ยอันนี้พูดถึงโควเมนเ้นเดี๋ยวค่ออธิบายนะอธิบายมาดูตรงนี้ครับสําคัญนะครับทั้งคุณตัวแทนและคุณลูกค้าต้องเข้าใจเงื่อนไขนี้นะฮะสภาพที่เป็นมาก่อนการเอาประกันภัยในอดีตเนี่ยก็เงื่อนไขไม่ชัดเจนนะครับบางคนก็ไปไปพูดไม่ถูกก็ทําให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจผิดนะครับว่าการที่จะเรียกว่าเป็นเป็นมาก่อนประกันเนี่ย มันมีนิยามหรือความหมายว่ายังไงนะครับข้อตกลงที่ชัดเจนก็คือประกันสุขภาพเนี่ยเราต้องไม่เป็นมาก่อนเนาะอันนี้เป็นมาก่อนเนี่ยคำว่าเป็นมาก่อนเนี่ยหมายความว่าไงเป็นมาก่อนประกันเนี่ยปัจจุบันสัญญาใหม่เนี่ยซึ่งบริษัทประกันไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธลูกค้านะครับเพราะนั้นลูกค้าหรือว,ว่าคนจะทําประกันต้องแจ้งรายละเอียดให้บริษัททราบนะครับถ้าไม่แจ้งเนี่ยก็จะเป็นปัญหาทําให้บริษัทปฏิเสธการต่อสัญญาได้นะครับแต่เราเป็นมาก่อนอันนี้ถ้าไม่แจ้งมีกันขังไงถ้ากรณีผู้ประกันไม่แจ้งเนี่ย สำคัญก็คือก่อนทําประกันสุขภาพ5ปีหลังทาประกันสุขภาพ3ปีโรคหรืออาการของป่วยเจ็บป่วยที่เราเป็นมานจะต้องไม่แสดงอาการหรือหรือว่าได้รับการวินิจฉัยนะครับอันนี้ต้องมพูดง่าย,ายๆก็มีช่วงเวลา8ปีนั่นเองในการที่จะพิจารณาว่าเป็นมาก่อนทําประกันหรือไม่นี่ก็คือก่อนมา5ปีต้องไม่ได้รับการรักษาหลังทําประกันแล้ว3ปีก็จะต้องไม่แสดงอาการหรือไม่ได้เจ็บป่วยในโลกที่เราไม่ได้บอกบริษัทนะครับ ก็ถือมีห่วงเวลา8ปีนั่นเองก่อน5หลังหลังก่อนทา5หลังทํา3นะครับถ้าไม่ได้บอกนะครับต้องไม่ได้รับการรักษานั่นหมายความว่าในช่วง8ปีเนียถ้าเราไม่ได้บอกบษัทว่าเรา,เราเคยเจ็บป่วยหรือว่ารับการรักษาในอดีตเนี่ยถ้าไม่แจ้งในช่วง8ปีถ้ามีอาการขึ้นมาก็ถือ,ถอว่าเราปกปิดไว้นะครับอันนี้ก็คือทําให้เป็นเหตุให บริษัทไม่ต่อสัญญาประกันชีวิตเอ้ประกันสุขภาพกับเราได้นะครับอันนี้สัญญาใหม่เริ่มใช้แต่1นึกรกฎาคมหกานะครับดูกันครับสิ่งที่คนอยากรู้ก็คือเรื่องโค o payment นะครับเป็นยังไงมาสรุปประโยชน์ของประกันสุขภาพมาตรฐานใหม่นะครับเราบอกไปแล้วเนาะก็13หัวข้อปรับปรุงนิยามอ่าบอกไปแล้ว2องก็คือกําหนดหัวข้อให้เปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นก็คือมี13หัวข้อทุกบริษัทเหมือนกันหมดนะครับ อ่ะที่สําคัญคือตรงนี้ครับเรื่องโคเปเมนต์อ่ามาดูครับมาดูที่สําคัญคือตรงนี้นะครับก็คือเงื่อนไขในการต่ออายุกรณีครบรอบปีครบมาทันบริษัทไม่สามารถปฏิเสธการต่อสัญญากับลูกค้าได้ยกเว้น3กรณีดังต่อไปนี้1ไม่ถแถลงข้อเท็จจริงสองเรียกร้องผลประโยชน์เกินความจําเป็น้า,ม,าม,มีค่าชดเชยรายวันทุกบริษัทร,รวมกันเกินก่ไรได้ที่แท้จริงถ้าบริษัทตรตวจพบ3เรื่องนี้บริษัทก็จะไม่ต่อสัญญาป,ประกันสุขภาพให้นะครับอ่าอันนี้ นี่อันนี้เป็นเรื่องสําคัญนะครับตรงนี้สําคัญเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้นะครับตรงนี้นะสาคัญนะครับอีกอันนึงอีกอันนึงท,ที่ทุกคนควรจะรู้แล้วก็ไปบอกเพื่อนบอกญาติด้วยนะครับก็คือสภาพเป็นมาก่อนทำรรการน,นับยังไงกําหนดสภาพที่เป็นมาก่อนให้ชัดเจนว่าบริษัทจะไม่คุ้มครองนะครับหากมีโรคเรื้อรังหรือการบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วยเนี่ยรวมถึงภาวะแทรกซ้อนของโรคนั้นๆเนี่ยวี่นิชัยจากหมอเนี่ย ในช่วงก่อนทำประกันห้าปีและหลังทำประกันสามปีนี่สำคัญนะครับตรงนี้สำคัญนะครับสภาพที่เป็นมาก่อนทำประกันเนี่ยต้องไม่ปรากฏอาการนะครับก่อนทำห้าปีหลังทำสามปีถ้าไม่ได้แถลงนะฮะต้องไม่ปรากฏอาการยกตัวอย่างหนึ่งโลอะไรสักโรคนี่ยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าก่อนทำประกันห้าปีมีการไปตรวจแล้วไม่ได้แจ้งอ่าบริษัทต,ตรวจพบก็อาจจะไม่ต่อสัญญ,ญาได้นะครับหรือพอไม่ได้แจ้งปุ๊บทำประกันไปแล้ว ถ้ายังไม่พ้นสามปีแล้วเกิดแสดงอาการโรคที่เราไม่ได้บอกบริษัทอก็เป็นเหตุให้บริษัทไม่ต่อสัญญาได้เพราะนั้นอยู่ในช่วงแปดปีนะครับเพนัารรกานทำประกันที่บริรสุดใจอาศัยสักสุดจริจตใจต่อกันก็บอกไปเลยนะครับถแถลงไปเลยว่าเราเคยป่วยอะไรบ้างยังไงบ้างนะฮะแล้วก็จะได้อาจจะรู้สึกอึดอัดอุดหิด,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 ดลำคาญใจในช่วงแรกหน่อยแต่หลังที่บริจากบริษัทรับแล้วเนี่ยก็สบายใจนะครับว่าเคลมได้แน่นอนนี่ก็คือประโยชน์ของประกันมาตรฐานใหม่นั่นเองนะครับพูดมาซะยืดยาวนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อสรุปนะฮะพูดไปหมดแล้วนะครับเป็นข้อสรุปพี่เฉยว่าเป็นยังไงก็พูดซ้าพูดซากพูดพูดแล้วพูดอีกนะครับก็เพื่อให้ทุกคนได้ได้เข้าใจนี่นะสำคัญนะครับก็สรุปก็โดยสรุปก็คือประกันมาตรฐานใหม่เนี่ยที่เขากําหนดมาก็คือปรับปรุงคํานิยามให้กระชับเข้าใจตรงกันมากขึ้น2ก็กําหนดเป็น13หมวดนะฮะลูกค้าประชาชนก็เปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นนะครับว่าบริษัทไหนให้ประโยชน์มากกว่ากันแล้วก็ไม่มีการซับซ้อนนะครับเหมือนกันนะครับ สามก็คืออ่านนี้สําคัญอันนี้สําคัญ,นนคญการต่ออายุยม่ีพูดไปแล้วนะฮะการต่ออายุเนี่ยถ้าเขาเอาเงินขายข้อหนึ่ง,นงในนี้นะฮะนี่นะฮะสาคัญนะสาคัญนะครับข้อหนึ่งไม่แถลงความจริงสองเรียกร้องผลประโยชน์เกินความจําเป็นสามีค่าชเฉยมากเกินรายได้ที่แท้จริงนั่นเองง่ายๆสรุปง่ายๆนะครับอีกอันหนึ่งก็คืออะไรฮะสภาพที่เป็นมาก่อนประกันนี่นะไม่แสดงต้องไม่แสดงอาการ ก่อนทำประกัน5ปีหลังทำประกัน3ปีถ้าไม่ได้บอกบริษัทไว้ว่าเคยป่วยเคยเจ็บป่วยได้อาการดังกล่าวพิสูจน์ทราบได้ว่ามันแสดงอาการมาภายใน5ปีก่อนทำประกันแล้วก็ไม่ได้บอกแล้วทำประกันไปแล้วเนี่ยสามปีไปรักษาโรคนี้บริษัทต,ตรวจพบว่าเคยเป็นมาก่อนแล้วเนี่ยภายใน5ปีแลวไม่ได้บอกบริษัทก็จะบอกล้างหรือบอกเลิกสัญญาได้นะครับอันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญทุกคนควรจะรู้นะครับนี่ก็คือข้อสรุปของประกันมาตรฐานใหม่ ที่พูดไปทั้งหมดก็เป็นข้อสรุปของประกันมาตรฐานใหม่นะครับที่เขามีใช้มาตั้งแต่ปีหกห้าแล้วสัญญาที่เริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็จะเป็นมาตรฐานตามที่ได้อธิบายไปนะครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยส่วนเรื่องของการร่วมจ่ายเงื่อนไขในการที่โคเปอ์เมนต์นั้นเอาเบื้องต้นไปก่อนนะครับอะไรที่มันเรานอนอยู่บ้านแล้วรักษาตัวได้แต่เรายังจะไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยนะครับถ้าเกิดไปรักษาตัวด้วย โรคพวกนี้พูดง่ายๆก็คือถ้าทำอาการปีหน้าเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยเจ็บป่วยเล็กน้อยต่างๆที่อยู่ในหน้าเนี่ยนะฮะไม่เข้าเลื่นไขนี่แต่ไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยปีต่อไปจะถูกพี่นาให้ร่วมจ่ายนะครับก็คือถ้าไปเข้าโรงพยาบาลด้วยบาดเจ็บเล็กน้อยป่วยเล็กๆน้อยๆพวกนี้สามครั้งขึ้นไปก็ค่าใช้จ่ายเท่ากับสามเท่าของเบียรประกันก็จะปีต่อไปต้องร่วมจ่าย30มสิบเปอร์เซ็นนะครับอันนี้ก็โดยประมาณนะครับเป็นคร่าวๆเพราะว่า เงินไขที่แท้จริงเนี่ยจะต้องไปดูในกรมธรรม์ของแต่ละบริษัทที่จะออกมาในปีหน้าอีกทีที่พูดนี้ก็คือให้เข้าใจหลักการที่เฉยว่าเราจะถูกให้ร่วมจ่ายก็ในกรณีที่พูดไปแล้วทั้งหมดนะครับก็คือบาดเจ็บเล็กน้อยป่วยเล็กๆน้อยๆแล้วก็เข้าไปนอนนะครับอันนี้ก็คือเบื้องต้นที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้ไว้เป็นเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับมีข้อสงสัยใดๆก็สามารถ ทักมาถามส่วนตัวได้นะครับเอกสารนี้ใครอยากได้ก็บอกนะครับเพราะว่าไม่ได้คิดขึ้นมาเองเป็นเอกสารของของคอพพนะครับถึงออกมาสองปีแล้วนะครับออกมาสองปีแล้วหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยได้เห็นนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะครับเราหวังว่าจะเป็นประโยชน์ส่วนไม่ชัดเจนยังไงก็ทักมาพูดคุยกันส่วนตัวได้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังแล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับทําประกันแล้วไม่ได้ใช้อย่าไปเสียดายเงินนะครับก็ถือว่าเราทําบุญให้กับคนโชคร้ายที่เขา เกิดเหตุเจ็บป่วยขึ้นมาเราไม่ได้ทําบุญทุกวันนะครับบุญกุศลก็ขอให้สุขขอให้ส่งเสริมให้สุขภาพเราแข็งแรงไม่ต้องไปใช้บริการนั้นนะครับก็ถือทว่าเอาไว้ป้องกันเอาเอาไวบ้บรรเทาความเดือดร้อนเมื่อเราโชคร้ายเจ็บป่วยหรือเกิดเหตุขึ้นมาแค่นั้นเองครับก็ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ